บอกเลยว่าคันเดียวตลาดเลยดีกว่า ตอนออกป้ายแดงเกือบหกล้าน เออ แต่อยู่กับเราวิ่งที่ไมอามี่ได้เลยแบบว่าวัยรุ่นไมอามี่ฮัลโหล เสิร์ฟความหรูหราแบบว่าสุดปลอกเลยครับลูกค้าคันนี้กับ Toyota Alphard ตัว Royal Lounge ตอนออกป้ายแดงแพงมากเลย หก ล้าน ฟังไม่ผิดเกือบ หก ล้านเลยคันนี้นะครับกับเครื่อง สามจุดห้า แล้วได้เป็นเครื่อง วี หก ด้วยนะโอ้โหโคตรแรงแถมโคตรหรูหรูยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะคันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม ห้า ชั้นครับผมนะแล้วก็โลโก้จะอยู่ตรงกลางเนาะตามสไตล์ Alphard อยู่แล้วแล้วคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์ดูแลง่ายขับไปเดือนสองเดือนไม่ล้างเจ้านายไม่ด่างเลยเพราะว่ามันเป็นสีที่แบบไม่ต้องล้างนะเออคนขี้เกียจก็ใช้กันแต่คันนี้ได้ความหรูหรามาเต็มระบบเลยนะเริ่มจากข้างหน้าก่อนไฟเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมนะตัดมงตัดหมอกมีมาให้นะย้ำนะครับว่าตอนออกป้ายแดงมันหกเกือบหกล้านอ่ะเออแต่วันนี้เพียงแค่เก้าแสนกว่าบาทก็ซื้อได้แล้วนะครับผมนะนี่ตัวพิเศษ Royal Lounge คันนี้ไม่ใช่รถจดประกอบนะครับผมนะนำเข้ามาทั้งลำเลยนะกระทางสูตรโตโยต้าแล้วก็สามารถเช็คสูตรได้ปกติเลยด้วยนะครับขอต้องขอแจ้งไว้ก่อนเนาะเผื่อใครงงแม็กเดิมของทางโตโยต้าแต่ยางนี่เบิกใหม่ให้เรียบร้อยร่องยางสะพานยางยังลึกๆอยู่เลยได้เป็นยางของโยโกฮาม่าครับผมนะยางปียี่สิบสี่กันเลยทีเดียวไฟเลี้ยวที่มูหูกระจกกันสาดตรงรุ่นประตูไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็เป็นประตู keyless คู่หน้าด้วยนะครับเออส่วนด้านหลังคันนี้ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะแล้วก็มีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ให้กล้องให้เรียบร้อยฝาท้ายไฟฟ้าต้องขอแจ้งก่อนถ้าเราไม่ได้ใช้รีโมทถ้าเราไม่ได้เปิดจากในตัวรถเราจะต้องใช้มือยกเท่านั้นย้ำว่าเท่านั้นด้วยนี่ต้องใช้มือยกปกติแต่ถ้าเราเปิดจากรีโมทมันจะเป็นไฟฟ้านึกออกไหมเออนี่คือระบบทั่วไปเอาผ่านทุกคันในประเทศเป็นแบบนี้หมดนะครับผมอ่ะมาต่อน็อตก่อนแล้วกันนะน็อตเห็นไหมมนๆเลยไม่ไม่เคยไขนะครับผมแล้วไล่มาด้านข้างนี่เห็นไหมเออเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมอยู่ครบทุกจุดเลยและคันนี้เป็นตัว Royal Lounge บอกเลยว่าเป็นตัวคันที่เขาเรียกไงวะคันเดียวตลาดเลยดีกว่าคุณหาไม่ได้แล้วจริงๆเช็คดูได้เลยนะครับผมนะคันนี้ผมกระดุมตรงรุ่นนะครับผมนะนี่ก็ทุกอย่างนะช่องเก็บคงเก็บของลับนะเมียไม่รู้หรอกเก็บเงินก็ได้นี่ก็อารมณ์อะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะเห็นไหมใหม่ไม่ใหม่ลูกค้าดูดิไม่เอาออกมาเดี๋ยวใส่ไม่ได้ เออเขาไม่เคยเอาออกเราจะออกทำไม <laughs> เดี๋ยวใส่ไม่ได้แล้วก็ที่ห้อยน้ำประเชงก็มีให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมสวยงามโอ้ไม่สวยจริงว่ะและฝาท้ายเป็นไฟฟ้าอย่างที่บอกและก็มีกันหนีบซึ่งโคตรเบานี่ เห็นไหมเบามากจริงๆคือโบสถ์กันหนีบแบบในรถเอ่อตั้งแต่ เอส ยู วี ขึ้นไปไปจนถึงพวกรถ เอ็ม พี วี ควรมีเพราะว่าอะไรเวลาเด็กเดินไปเดินมาไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยฝาท้ายมันจะปิดเผื่อมันเข้าไปเล่นด้วย <laughs> นี่ใช่ไหมกันไว้ดีกว่าแก้ครับผมนะคันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยมาดูข้างหน้ากันหน่อยห้องผู้โดยสารกันหน่อยเสิร์ฟความหรูหราหุ้ยมันหรูจริงว่ะปกติเจอเอาผ่านมาหลายคันนะแต่คันนี้มันหรูเกินอ่ะใช้คำว่าหรูเกินเลยครับผมออกป้ายแดงเกือบหกล้านเลยเหรอ แม่งเลยซื้อบ้านกี่หลังวะเนี่ยสี่หลังแล้วกันบ้านเดี่ยวสามสี่หลังนี่สบายสบายเลยแต่ไม่ซื้อเอามาลงในรถคันนี้เรียบร้อยแต่ซื้อกับเราไม่ถึงล้านด้วยซ้ำมาต่ออันนี้พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับผมนะของทางโตโยต้าครับผมตรงด้ามจับก็จะเป็นวัสดุ black gloss นะครับผมนะสวยๆ feel สัมผัสดี Entertainment ใช้งานได้ปกติเพิ่มเสียงลดเสียง control จากฝั่งซ้ายมือนะแล้วก็มี cruise control ให้จะเป็นก้านอยู่ขวามือนี่นะครับผมนะเออสวยงามกันเลยคันนี้ไมล์แค่แสนหกเท่านั้นเองและเป็นไมล์แท้ด้วยกับรถปี สองพันสิบสาม รถกี่ปีวะเดี๋ยวกันนะเจ็ดปีห้าปีสิบสองกำลังจะเข้าสิบสามปีแล้วไมล์เพิ่งจะแสนกว่าเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งหมื่นกว่าโลน้อยนะเพราะว่าอีโคคาร์ปีปีหนึ่งไม่ใช้สองหมื่นกว่าเกือบสามหมื่นนะถูกไหมล่ะคันนี้ถือว่าใช้งานมาน้อยมากครับผมนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกินน้ำมันวะเครื่อง สามจุดห้า เครื่อง วี หก อ่ะ
จะใช้แค่ออกงานเฉยๆ
เชอใช้แบบว่าเป็นกิจจลักษณะแต่พูดถึงอ่ะถามว่ากินน้ำมันจะกลัวไหมหูคนซื้อรถหกล้านได้นี่มันต้องเป็นระดับเจ้าของกิจการแล้วนะใช่ไหมมาต่อคันนี้มีอะไรให้ใช้อีกมี traction control มี parking sensor มี eco mode นะครับลูกค้าแล้วก็มีโหมด nano โหมด nano นี่จำเป็นมากในรถผู้บริหารหรือรถที่มีคลาสสูงๆเพราะว่าหนึ่งเลยสังเกตไหมพวกคนมีกระตังไม่จะอ่อนแอ อันนี้พูดจริงๆนะเพราะคือแบบเดี๋ยวก็เป็นภูมิแพ้เดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่ไอ้นี่ตัวนี้แหละไอ้ตัวกรองนาโนกรองฝุ่นนาโนนี่แหละเวลาเราขึ้นลงสะดวกแล้วคือสมัยเนี้ยอากาศมันก็ไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนเมื่อก่อนถูกไหมครับมันจะทำให้ฝุ่นในภายในรถเนี่ยมันไม่ลอยฟุ้งทำให้หายใจสะดวกขึ้นเพราะว่าฝุ่นมันจะตกลงตรงพื้นนะคุณก็จะสังเกตว่าถ้าคุณใส่ตีนเปล่าพูดตรงๆเลยแล้วกันคุณจะรู้สึกว่าฝุ่นมันจะเยอะกว่าผิดปกติเพราะว่าฝุ่นที่มันลอยอยู่ในตัวรถเนี่ยมันตกลงพื้นหมดแล้วคือมันทำให้อากาศหายใจมากสะอาดง่ายขึ้นแต่ข้อเสียของมันก็คืออาจจะฝุ่นเยอะหน่อยอาจจะต้องทำความสะอาดได้ถี่ขึ้นประมาณนี้เองนะครับผมนะแต่ถามว่ามันดีนะมันดีต่อสุขภาพนะครับผมนะจอเดิมจากศูนย์โตโยต้าเลยและย้ำนะครับว่าคันนี้ไม่ใช่รถจดประกอบนำเข้ามาทั้งคันนะตัวฟอนต์ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่มี navigator navigator ให้กล้องถอยหลังชัดเจนและผมชอบกล้องถอยหลังเขาบ้างเลยอันนี้คนไทยน่าจะเห็นกันทั่วอยู่แล้วแต่มีอันนึงลูกค้ากดไปตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมไม่มีเสาทำให้เรารู้ว่าตรง center ของรถเนี่ยเราจอดตรงหรือเปล่าวะเห็นไหมน่ารักนะมีเสา เออตะมุตะมีเหลือเกินนะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้นะเป็นตัวฮอตคง hotkey ที่วงทีวีก็นี่กดตรงนี้ได้เลยนะมันพอรู้เรื่องอยู่นะทีวีนี่เปลี่ยน channel นะแอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกโซนซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับผมมีอะไรอีกอันนี้โหมดแอร์ตอนหลังเนาะอันนี้เป่าหน้าเป่าเท้าอันนี้ช่องเก็บของเขาได้เป็นบุกำมะหยี่นะครับผมนะดักฝุ่นดีเลยอ่ะไอพวกอย่างเงี้ยจริงๆนะดักฝุ่นดีเลยแต่ไม่ต้องกลัวลูกค้าเพราะคันนี้มีตัวกรองฝุ่นนาโนให้นะเออเต็มที่มันก็ตกลงพื้นนั่นเองพอโซนกลางจะเป็นพลาสติกทำลายเกรด silver นะครับผมตัดด้วยขอบโครเมียมดูหรูหรามากเลยในเอาผ่าคันนี้นะเกียร์ ซี วี ที เข้างานง่ายปกติด้านล่างมีปรับเบาะร้อนได้อุ่นได้นะฝั่งเนี้ยปรับตรงนี้ได้เลยมีทั้งหมดกี่ระดับเลยระดับเดียวนะปรับปรับ low ปรับ high นี่เห็นไหมปรับได้ครับผมแล้วก็มี power outlet ให้อีกหนึ่งรูแล้วก็เก๊เก็บของด้านในก็บุกำมะหยี่อีกแล้วแต่ไม่ต้องกลัวฝุ่นครับบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวฝุ่นเพราะวัสดุภายในแต่ละอย่างนี่จะส่วนใหญ่นะจะเป็นพวกกำมะหยี่หมดเลยนะต้องขอแจ้งอย่างนี้ก่อนเป็นกำมะหยี่หมดเลยแต่มีตัวกรองฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับเออประมาณนี้ประมาณนี้โอเคมาในส่วนของโครงกลางกันบ้างนะโอ้โหอะไรเต็มหมดเลยนะวางแก้วน้ำได้สองใบนะครับนี่ก็เลื่อนได้เป็นช่องลับวางอะไรดีอ่ะฮึบอ่า ตะเกียบตะเกียบคนตะเกียบอ่าเผื่อใครไม่เปิดเป็นด้านในจะมีสลักตรงนี้นะจับด้ามจับตรงเนี้ยจับต้องจับขึ้นมาแล้วรูดเออถ้าเลื่อนเฉยๆมันเลื่อนไม่ไปนะครับผมต้องเลื่อนเอาอย่างนี้อ่าเห็นไหมเพราะภาพมองมันผ่านจะเป็นแค่ที่วางแก้วน้ำนะปิดมาเพื่อถ้าไม่ใช้แล้วก็ตรงนี้ก็วางคงวางของได้นะครับผมนะแล้วก็รีโมทคอนโทรลพวกจองพวกจอยอะไรพวกเนี้ยแต่ถามว่าเอาตรงๆนะใช้เหรอไม่มีใครใช้หรอกพี่ถูกไหมเออมือกูกดสะดวกสุดแล้วนะตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวหาว่าของเขาหายอีกแล้วก็ตรงนี้ด้านซ้ายด้านขวาผมนะอาจจะเป็นมุมอับหน่อยเนาะไม่รู้มองเห็นไหมก็จะเป็นที่ห้อยน้ำมาเชงด้านหน้ามีให้นะเฮ้ยบางทีซื้อลูกชงลูกชิ้นจอดติดไฟแดงห้อยไว้ได้ใช่ไหมบางทีแบบเฮ้ยไม่รู้จะไปซุกไว้ไหนวะเออนี่มีที่ห้อยของเลยกิมมิกเล็กๆสังเกตไหมว่าพี่ยุ่นเขาอะใช้พื้นที่ใช้สอยแบบโคตรจะคุ้มค่าเลยเห็นไหมเออแล้วที่พักคงมาแขนครบเลยนะ soft touch หนังนิ่มๆนะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาองศาดีด้วยขับทางไกลก็มีอย่างเดียวที่ต้องระวังนะคันนี้ก็คือกลัวง่วงนะแนะนำว่าเปิดเสียงเพลงฟังไปด้วยละกันนะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมนะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยแต่ฝั่งคนขับจะ memory ได้ทั้งหมดสามตำแหน่งอาจจะเป็นคนในบ้านใช้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อ่าเมียน้อยเอ้ยไม่ใช่คนขับรถเออก็แล้วแต่เรานะอาจจะเป็นคุณคุณคุณหญิงคุณนายอะไรขับเองในบางกรณีบางครั้งนั่นเองนะครับผมนะพอถัดมาด้านหลังนี่สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังจะชาร์จหม้อหุงข้าวเตารีดเออได้หมดอะปลั๊กสามตามีให้แล้วนี่สมัยก่อนปลั๊กสามไอ้ปลั๊กสามสีไม่ไงยังมีรองรับนะครับในคันนี้แล้วก็หรือจะเอาเป็น ยู เอส บี ก็มีให้เป็นไงครบบอกเลยว่าคันนี้ครบจบเลยนะแต่ปลั๊กสามตาถ้าไม่ใช้ออกได้นะมันจะเป็นเบ้าปิดปกติแต่นี่เจ้าของเก่าเขาเสียบค้างไว้ก็มันไม่ได้มีไฟจ่ายอยู่แล้วนะครับผมนะเออประมาณนี้ประมาณนี้เบาะมันนุ่มมากเลยเธอนะครับผมนะแล้ววัสดุเบาะเขาดีมากตรงกลางจะเป็นรูดอทระบายความร้อนนะหนังเป็นหนังคล้ายๆ Nappa สังเกตลายเห็นไหมเบาะเขาวัสดุดีดีมากแล้วเย็บเก็บงานมากี่ชั้นวะเนี่ยหนึ่งชั้นสองชั้นใช่มีรองน่องนะปรับตรงนี้ปรับรองน่องได้ขึ้นมาอ่าอุ้ยเชื่อเถอะอย่างเงี้ยผมส่วนตัวผมเออใช่ส่วนตัวผมไม่เหมาะให้ที่รองน่องไอ้คนคู่หน้านะมันไม่ช่วยมึงดูทางหรอกมันหลับอยู่แล้วเออ
มันจะหลับแล้ว
ใช่ออกจากบ้านครึ่งชั่วโมงก็หลับแล้วคอหักเลยแม่งนึกคนแม่กองข้างหน้าก็จะเป็น soft touch หนังนิ่มๆแผงแดชบอร์ดทั้งหน้าเลยนะครับผมนะจะวางพักคงมาเครื่องปั๊มปากกันแล้วแต่เราจะสันทัดเนาะแล้วก็มีแอร์แบ็กตัดลงมาเป็นเอ่อ wood gloss ครับผมนะทั้งดุ้นเลย
แม่งใหญ่ขนาดนี้แม่งวางได้ทุกคอลเลกชันนะ
เออ มึงวางไปพิพิธภัณฑ์ยังได้เลยเนี่ยด้านในก็เป็นที่เห็นนะดักฝุ่นอีกแล้วก็ไม่ยีแต่มันดูหรูหรามันผิวสัมผัสดีนะครับผมนะสายเสยทุกอย่างให้ไปครบเลยนะไม่ได้เก็บไปเองและนี่ช่องลับอ่าซึ่งผมเอาตรงนะผมนะก็นั่งจับเอาผ่านมาหลายคันแต่ผมไม่เคยเห็นนะไอ้ช่องเนี้ยไอ้ช่องนี้มีให้ว่ะยังไงหรูหราอู้เป็นของเล่นเยอะมากเลยนะข้างบนนี้ก็จะเป็นเอ่อหลังคากระดกเฉยๆนี่แค่ดันขึ้นไปอ่ากะไอ้หลังคากระดกไม่รู้ไม่เรียกว่าอะไรเรียกหลังคากระดกเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาจอดตากแดดนี่เปิดค้างไว้ได้เพราะว่าเอาไว้ระบายอากาศความร้อนแต่รถจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับหรือหยิบของขึ้นมากินคนขับหยิบลูกกินลูกลูกอ่าลูกชงลูกชิ้นขึ้นมากินปุ๊บเนี่ยก็เขาเรียกว่ายังไงวะมีตัวระบายกลิ่นให้เออประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช้ก็ปิดลงมาปุ๊บจบแล้วนี่ก็รูดปิดปั๊บจบเลยนะที่วางแก้ว พี่ที่วางแก้วบ้าเลยที่วางแว่นตานะครับผมนะอันนี้ก็มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าประตูซ้ายประตูขวาแล้วก็เปิดตัวสลูปด้านหลังนั่นเองนะกระจกด้านหน้าก็จะเป็นออโต้ไฟทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะแล้วภาษาดั้งเดิมญี่ปุ่นพี่ยุ่นพี่ยุ่นยุ่น อ่า
ภาษาอะไรไม่รู้แต่เรารู้รู้แค่อีกเรื่องอีตาย
อีเหี้ยไอ้ตาย ไอ้บ้าเอ้ยในเปิดปิดได้นะกดได้ดูซ้ายมือ ไง ไฟฟ้าไฟฟ้าจะบอกว่าประตูซ้ายขวาก็เป็นการหนีบเหมือนกันนะเออขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับแล้วกระจกมองด้านหลังก็เป็นตัดแสงด้วยข้างหน้าน่าจะครบเครื่องแล้วมั้งเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งเบาะหลังกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเปิดฝั่งขวาด้วยขี้เกียจเปิดประตูนี่ไงหรูหราหรูหราไปอีกนะครับอันนี้กี่โมงแล้วเอ่ยทำไมอากาศมันครึมๆมันน่านอนใช่จริงๆเลยสำหรับด้านหลังคันนี้หูแม่งเอ้ยมาชอบเลยปิดไปก่อนนั่งแบบ Royal Lounge สี่ที่นั่งเดิมๆเป็นป้ายอ่าป้ายส่วนตัวป้ายดำป้ายดำนะแล้วดูความหรูหราเขาสิตอนเช้าๆส่งลูกไปเรียนคุณหนูไงไอ้คนขับรถอย่างนี้ฮะจ้ะ อ๋อนอ แดกข้าวสิครับรออะไรเออแหลกให้แหลกข้าวอ่ะนั่งแบบหรูหราอ่ะไม่ใช้ใช้เสร็จกินข้าวเสร็จปิดเก็บ ง่ายๆจะดูทีวีทำไงอ่ะ อ่า เรียบร้อยและเบาะสามารถปรับอุ่นปรับร้อนได้นี่มีที่ปรับแล้วด้านในก็เป็นบุกำมะหยี่ด้วยครับผมนะมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านด้วยนี่ เอ ซี ร้อยวัตต์อ่าร้อยวัตต์ร้อยโวลต์สักอย่างนี่แหละนะแล้วมี power outlet ให้แล้วก็บุกำมะหยี่ดูหรูหราแต่ไม่ต้องกลัวฝุ่นนะย้ำว่าไม่ต้องกลัวฝุ่นมีตัวกรองฝุ่นนาโนให้นะพี่ soft touch หนังนิ่มๆด้านหลังก็เปิดได้นะเปิดเก็บคงเก็บของนะกำมะหยี่เหมือนกันทั้งคันนะกำมะหยี่หมดอย่างที่แจ้งมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเออรู้สึกอยากจะเอนหลังเริ่มง่วงดูหนังเริ่มง่วงเอาซะหน่อยละกันลองน่องขึ้นมาดูทีทีละจุดเลยนะลองน่องปุ๊บเฮ้ยขามันยังห้อยว่ะเออ
ลองก้นต่อ
นอนต่อเลยเห็นไหม
เขาเรียกว่าลองก้น
อ่ะปายืดไปดิอ่าสุดตัวลูกค้าอ่ะนอนหลังเอนหลังแล้วเดินทางไกลถามว่าเอ้ยนอนแล้วแบบมันดับไม่รู้เรื่องกลัวคอเคสทำไงหัวมิกกี้เออ
มิกกี้เมาส์
หรือถ้าจะเล่นโทรศัพท์จะดูทวงทีวีจะดูโทรอะไรอ่านหนังสือ control ได้จากนี้เลยนี่ง่ายๆเลยนี่ปรับได้เปิดได้ฮะสบายสบายเลยอ่าไม่ใช้ปุ๊บเราก็เก็บอ่าตาม step ก็อันนี้ก่อนเอาขึ้นมาปึ๊บเก็บขึ้นมาอ่าเห็นไหมมันจะเข้าตามเม auto นะสุดปุ๊บจะหยุดเองนะก็กดลงไปหรูหราตอนออกป้ายแดงเกือบหกล้านเออแต่อยู่กับเราไม่ถึงล้านเออหรูหราล่ะกระจก auto บานเบลเลอร์เพื่ออยากจะไอ้ไก่ย่างข้าวเหนียวได้หมดนะเลือกเลยตามใจชอบเอ้ยเขามองอะไรกันดูเขามองอะไรกันเออคนเขาทำงานกันเขาอะไรกันเอออ่ะเมื่อกี้คนพ่อขาขายไก่ย่างนะปิดก่อนอันนี้เป็น step นะปุ๊บสังเกตอะไรไหมสังเกตอะไรไหม
จะเป็นระบบกันหนีบ
คือใช่กันหนึ่งเลยเป็นระบบกันหนีบแล้วข้อสองคือลงไปมากดูนะฟืดจึ๊บอันนี้คือกันหนีบละเผื่อบางใครแบบมือมืออยู่ใกล้ๆอีกกดอีกทีนึงคือจะลงอ่าและที่สำคัญคือแม่งลงเร็วมากปกติจะค่อยๆลงแบบว่าแอแอแอเออแต่นี้เสียเวลาใช่ไหมแล้วก็เบาะซ้ายขวาเนี่ยเมื่อกี้บอกปรับร้อนไม่ได้แล้วเนาะเป็นเบาะไฟฟ้าหัวบิกกี้ทั้งคู่ครบเครื่องนะและตำแหน่งวางลำโพงดีมากไม่อยู่ข้างๆหูเลยถ้าไม่ติดไม่เกี่ยวอะไม่เกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ผมอยากจะเปิดให้ฟังจริงนะเพราะว่าเสียงแม่งกังวานจริงเสียงแม่งระบบ
เออเขา
surround หรือรอบคันแค่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ด้านหน้าซ้ายขวาอีกแล้วด้านหลังอีกคือเรียกว่าครบเครื่องนะครับผมนะและเวลาไอ้พวกแบบว่าสมมติเราเป็นอาเซียเด็กเอาพูดตรงเลยเด็กนะแต่งหน้านี่โอ้โหเป็นไงครบเครื่องเออไงครบเครื่องกระจงกระจกนะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครบเครื่องนะครับ โอ้มันหรูหราจริงครับลูกค้าหรูแบบเกินความบรรยายเอาเออนะมาต่อในส่วนของตรงนี้ด้านหน้าครับผมนะอันนี้จะเป็นพวกเก๊เก็บของปกตินะครับผมนะแล้วก็นี่ก็เป็นเครื่องเสียงนะของ Pioneer แล้วก็เป็นกำมะหยี่นะเผื่อวางแผ่นซีดงซีดีหรืออะไรก็ว่าไปมีฝั่งนี้จะเป็นเก๊เก็บของปกตินะด้านล่างก็เป็นช่องเก็บของนี่นะส่วนตรงนี้เป็นเอ่อนี่
ตู้เย็น
ตู้เย็นใช่ไหม
คอยคอยแอร์เย็นเนี่ย
อ่าเป็นไงให้ครบเครื่องเลยสวยงามนะครับและด้านล่างมีไฟ ambient light อยู่ตอนคือจะเห็นชัดนะสามารถปรับความสว่างได้แต่ control จากตัวด้านบนนี่นะ control เอาได้เลยหรือจะเปิดเป็นหลังคาสลูปก็ได้one touch หนึ่ง สองวิแล้วก็ปล่อยไงและก็เป็น Alphard เป็นรถที่ใช้สลูปได้จริงนะวิ่งวิ่งที่ไมอามี่ได้เลยแบบว่าวัยรุ่นไมอามี่ฮัลโหล วัยรุ่นไมอามี่ได้เลยนะครับลูกค้าและสามารถยืนได้จริงด้วยเออไอพวกคนรวยคนมีตังค์ไม่ชอบใช้ feel นี้แหละเคยเห็นในหนังฝรั่งอะนี่เลยนะแต่พวกนี้จะเป็นพวกลิมูซีนใช่ไหมเป็นรถเก๋งแต่ของเราเป็น Alphard เออไงหรูหราปะล่ะป้ายแดงหกล้านแต่อยู่กับเราไม่ถึงล้านเอาไปเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Alphard ตัว Royal Lounge ปี สองพันสิบสาม ไม่แสนหกไม่แท้นะครับผมเช็คศูนย์ได้ด้วยอ่ะใครอยากดูความจริงก็เข้ามาดูได้แล้วกันที่ดรีมคาร์นะพี่เพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมนะหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ออกรถยากไหมใช้เอกสารอะไรบ้างรถยังอยู่ไหมสอบถามเข้ามาก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่ากันปรึกษาก่อนอยากดูความจริงก็เข้ามาแล้วกันที่ดรีมคาร์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ